Ikebukuro ไปชินจูกุ จะนั่งรถอะไรป้ายทำไม ป้ายเดียวพอ เดี๋ยวลุงจะพาไป ถ้าเราจะต้องขึ้นไอ้ JR Line ตัว JY ตัวยามาโตะที่วิ่งเป็นวงกลมเนี่ย จาก Ikebukuro เห็นป่ะ ถ้าจะไปชินจูกุต้องวิ่ง ต้องผ่าน เมจิโร่ผ่านทาคานาโดบาบะ ผ่านชินโอคุโบแล้วถึงจะไปชินจูกุ หนึ่งสองสามสี่ป้ายเสียเวลา เดี๋ยวเราจะพาไปอีกอันหนึ่งก็คือสาย JA ครับ ธรรมดาสายที่คนไทยชอบวิ่งก็คือ JY นะครับ JY ก็คือยามาโนเตะมันจะวิ่งเป็นวงกลม ส่วนเราจะไปตัวนี้ครับ JA JA เนี่ยจาก Ikebukuro ไปชินจูกุแค่ป้ายเดียว stop เดียวครับถึงเลย เราจะมาไป JY นะครับ เราจะไป JA อย่าลืมบัตรสารพัดประโยชน์ครับคุยกะ แพ้เลย ไป เห็นไหมครับ JA 1 J1 for ชินจูกุชิบูย่านะครับ ถ้าเราขึ้นด้วย JA เนี่ยนะครับ แทนที่เราจะต้องวิ่งหลายหลายป้าย แล้วก็ถึงชินจูกุได้ภายในป้ายเดียว เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะจากชินจูกุไปชิบูย่าเนี่ยแทนจะต้องผ่านโยโยงิฮาราจูกุแล้วถึงจะไปชิบูย่า ถ้าเรานั่ง JA เนี่ยก็ ป้ายเดียวครับจากชินจูกุถึงชิบูย่าเลยครับ ที่สำคัญอย่าขึ้นผิดทางนะครับ อย่าง JA เบอร์4เนี่ย มันจะไปคนละทาง มันจะไป อาคาบาเน่นะครับ เราจะต้องไปที่เบอร์1ครับ นี่ครับ JA เบอร์1ไปชินจูกุชิบูย่านะครับหลังจากนั้นไหนไม่รู้ไม่สนใจ เราจะไปชินจูกุได้ป้ายเดียว ขึ้นเบอร์1ครับ JA คนแก่ฉี่บ่อยครับ คนแก่ เข้าห้องน้ำดีกว่า <laughs> เดิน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  เดิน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  ลืมนะครับ ขึ้นเบอร์1นะครับจะหลงเบอร์นะครับ
Will soon arrive on track number 1. For your
ไซเคียวไลน์
Please stand behind the yellow
JA for ชินจูกุชิบูย่า ช่องที่ยืนรอจะมีช่องออกกับช่องเข้านะครับเดี๋ยวทะลึ่งไปยืนช่องออกนะครับ ยืนแถวเข้าครับ
Your attention, please. The train bound for Shibuya through service the 85 line
นี่แหละ อ่า รถจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
on track number 1. For your safety, please stand behind the yellow
ยืนเบียดออกมา นี่ไปยืนขวางประตูเข้า โอเคครับ บอกแล้วว่าป้ายเดียว ง่ายจะตาย อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคน local นะครับ คนต่างชาติไม่ค่อยจะรู้จักส่วนใหญ่คนต่างชาติจะไปขึ้น J1 กัน นะครับแต่อันเนี้ยพอดีลูกชายอยู่ที่นี่ก็เลยแนะนำว่าขึ้นสายที่คน local ก็รู้จักกันจะง่ายนะครับ เรียบร้อยครับภายในป้ายเดียว ก็ถึงชินจูกุ อย่างสบายสบาย
新宿、新宿。ご乗車ありがとうございます。
อย่างที่บอกครับรถไฟในญี่ปุ่นถ้าเรารู้เส้นทาง นะครับหรือคนท้องที่เนี่ยเราจะไปง่ายกว่าเดิม เยอะนะครับอย่างที่ผมบอก JA เนี่ยถ้าเราอยู่ที่ชินจูกุ เราจะไปชิบูย่าเนี่ยก็แสนง่ายนะครับขึ้น JA ไปแค่ป้ายเดียวก็ถึงเลย นะครับที่ผม แนะนำก็คือผู้ชายเขาแนะนำมาว่าจะไป Ikebukuro เนี่ยทำไมต้องนั่ง3-4ป้าย สามารถนั่งป้ายเดียวได้ด้วย JA ก็แจ้งไว้นะครับสำหรับ หลายคนอาจจะรู้แต่ถ้าคนไม่รู้ก็ ถือว่าเป็น ความรู้ครับสำหรับการเดินทางเที่ยวในโตเกียวครับผม สวัสดีครับ